ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่หนึ่ง ที่นครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล เมื่อค่ำคืนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา เป็นการลงสนามนัดที่สองของกลุ่มสอง ระหว่างวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อันดับ สิบสาม ของโลก ลงสนามพบกับทีมชาติเซอร์เบีย ทีมอันดับ สี่ ของโลก สำหรับผลงานนัดแรกที่ผ่านมา ต่างฝ่ายต่างแพ้ด้วยกันทั้งคู่โดยทีมสาวไทยประเดิมสนามพ่ายสหรัฐอเมริกา หนึ่งต่อสาม เซต ส่วนเซอร์เบียแพ้โดมินิกัน หนึ่งต่อสาม เซต เกมนี้โค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาค หัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทย จัดผู้เล่นชุดแรกเป็นชุดเดิมจากเกมแรกประกอบไปด้วย ทัดดาวนึกแจ้งกัปตันทีม ชัชชุออนโมกศรี พรพันธ์เกิดปาด วิภาวีศรีทอง พิมพิชยากกรำ หัตถยาบำรุงสุขโดยมีปิยนุชแป้นน้อยลงเป็นผู้เล่นอิสระ ผลปรากฏว่าแมตช์นี้วอลเลย์บอลทีมชาติไทยไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งทั้งความสูงทั้งความหนักหน่วงของเซอร์เบียได้ แม้ในเซตสองจะเล่นได้สูสีก็ตาม สุดท้ายพ่ายไป ศูนย์ต่อสาม เซต ด้วยสกอร์ สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเก้า และ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ส่งผลให้ทีมสาวไทยพ่ายแพ้ สอง นัดรวด ส่วนเซอร์เบียคว้าชัยชนะนัดแรกในศึก VNL สองพันยี่สิบสี่ ได้สำเร็จ ขณะที่ผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ของทีมชาติไทย ได้แก่ชัชชุออนโมกศรีทำไป สิบเอ็ด คะแนน จากการตบ เจ็ด คะแนน เสิร์ฟเอส สี่ คะแนน รองลงมาเป็นวิภาวีศรีทอง และธนัชชาสุขสด ทำไปคนละ สิบ คะแนน ส่วนผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดให้เซอร์เบีย ได้แก่วันยาบูคิริสของเซอร์เบีย ทำไป สิบเจ็ด คะแนน จากการตบ สิบสาม คะแนน และเสิร์ฟเอส สี่ คะแนนสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของวอลเลย์บอลสาวไทยจะลงสนามนัดที่สาม พบกับทีมชาติแคนาดาในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ